สอบนะครับตัว ห้าสิบ ทวินะครับที่เราหักเขา นะครับทั้งสามทั้งห้าสามนะครับก็มาดูภาษีหัก ณ ที่จ่ายนะครับข้อมูลก็จะมาอยู่ตรงนี้แหละนะครับประเภทของ ของของหัก ณ ที่จ่ายก็อยู่ตรงนี้นะครับก็คือวันไหนเราหักใครจำนวนเงินเท่าไหร่ฐานภาษีเท่าไหร่เท่านี้นะครับ โพสเอกสารปริยังตัวนี้ก็มาจบนะครับส่วนพวกแบบฟอร์มที่จะเป็นห้าสิบทวิก็ อันนี้ไม่ได้ bundle มาให้นะครับ ก็ต้องจ้างเขียนนะครับใช้ Report Server ของ Inigo นะครับ โอเคคราวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นการตรวจนะตรวจสอบอีกทีนะครับก็คือเราสามารถมาแก้ไขพวก detail เล็กๆน้อยๆได้จากตรงนี้นะครับแต่แนะนำว่าอย่าแก้ตรงนะครับ แนะนำอย่าแก้ตรงแต่ที่จริงคีย์ตรงได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะผ่านตัวลิงก์กับเอกสารว่าตัววิโทนี้ลิงก์เอกสารตัวมัดจำหรือ พี วี อันไหนนะครับ reference มา เพื่อเพื่อสะดวกในการตรวจเช็คแต่ถ้าจะคีย์มือเพื่อ print export ก็ได้นะครับ จุดประสงค์นี้ก็ได้ไม่มีปัญหานะครับก็คือมาตรวจนะครับวันนี้ที่สิบแปดคราวนี้วิธีการส่งออกก็คือมาที่ export withholding tax นะครับระบุวันที่ถึงวันที่ที่ต้องการ export ที่เป็นข้อมูล ซี เอส วี นะครับกดพั่ว ได้ฐานข้อมูล ซี เอส วี มานะครับ ก็จะเป็นคอลัมน์ นะครับแล้วก็เข้าโปรแกรมสรรพากรอีกทีหนึ่งนะครับจัดรูปแบบแล้วก็ นะครับแมปคอลัมน์กันเรียบร้อยแล้วก็ จบ process ของการยื่นแบบสามห้าสามของกรมสรรพากรนะครับก็ สำหรับ ตัวห้าสิบทวินะครับก็เท่านี้ครับ